อบต.หมอกจำแป่ห้วยผา แล้วก็ท่านกำนันพร้อมทีมงานผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทีมงาน แล้วก็ ท่านผอ.ทุกท่านนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน <coughs> วันนี้ถือว่า ยังไม่แก่แต่ไฟดับนะครับ ครับ ครับเป็นเรื่องธรรมชาติของร่มเย็นนะครับฝนก็โปรย นี้ลงมาก็ เย็นดีนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรนะครับคือวันนี้ก็ขอให้ท่านผอ.มีสุขภาพ ที่แข็งแข็งแรงแรงนะครับ และ
แข็งแรงแรง
ครับ และ <laughs> ครับ ขอให้มีสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งครอบครัว แล้วก็อย่าลืมหมอกจำแปดนะครับบัดนี้ก็ได้เวลา ที่สมควรแล้วครับผมขอเปิด การ วันที่ภาคเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ ไม่ได้แก่ แค่พักผ่อนณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมโอกาสนี้นะครับขอท่านคุณนะครับท่านวิโรจน์เรืองคำนะครับท่านประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างสูงนะครับ
จากเสื้อทีมงานนะคะที่พวกเราใส่กันนะคะ ไม่ได้แก่นะคะแค่พักผ่อน
ก็ดับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับเอ่ยถึงบุคคลของท่าน ในงานเกษียณอายุราชการของ ท่านผอ.มานพ คงแก้ว ซึ่งถือว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่ง วันนี้ก็ขอเอ่ยอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดก็คือท่านผู้อำนวยการสมพงษ์ณรงค์ชัย ท่านยังอยู่เนาะ ท่านอยู่ยกมือด้วยนะครับ <laughs> ยังอยู่เลยครับครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้อยู่ด้วยกันมาตลอด หลายคนก็สงสัยนะครับว่า ความผูกพันระหว่างผม ที่เป็นนายกอบต.แปะมาที่นี่นะครับแล้วก็ท่านสมพงษ์ท่านมานพนั้น หลายคนบอกว่าเจอสมศักดิ์ก็เจอสมพงษ์เจอมานพ ผมก็จะขอใช้วิธีตรงนี้ได้เล่าถึง สิ่งที่ผ่านมานะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เราเตรียมงานมาใช้เวลาแรมเดือนนะครับ ก็เพื่อจะให้ดูแลแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นได้มาร่วมงาน วันนี้มันมากกว่างานสังสรรค์นะครับมันเป็นใจแลกใจ คนแรกที่ผมขอเอ่ยนามวันนี้ ท่านไม่มีโอกาสที่เกษียณ ท่านผอ.สมพงษ์ณรงค์ชัยพี่ใหญ่ ของผมคนหนึ่งนะครับท่านก็ได้ early ไปแล้วก็ไปทำงานที่สูงขึ้น นะครับท่าน สมพงษ์ณรงค์ชัยนั้น เป็นพี่ใหญ่คนหนึ่ง วันนี้ผมที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ก็มี ท่าน นายกห้วยผาท่านนิรันดร์แท้ท่านสจพิริยะ นะครับท่านประธานสภาอบจแม่ฮ่องสอน เราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เจอ กันมาตลอด ท่านสมพงษ์ณรงค์ชัยนั้นเราสัมผัสกันมานะครับตั้งแต่ท่านเป็น ครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่แล้วเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน อันนี้ผมเป็นส่วนที่หนึ่งที่ผมจะกล่าวถึงความรู้สึกให้กับท่านวันนี้ เพื่อให้ท่านได้รำลึกว่า ผมบอกท่านนะว่า ผมมีวันนี้ เพราะพี่ให้พี่สองคนให้ผมนะครับ ท่านที่หนึ่งก็คือท่านสมพงษ์นั้นให้โอกาส ตลอดนะครับว่า ท่านอยู่กับเรามาตลอดที่หมู่จำแปแห่งนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการก่อนท่านผอ.มานพ นะครับเจอกันตลอดและให้กำลังใจตลอดนะครับท่านหลายท่านนะครับที่มาอยู่วันนี้นะครับผม นายกศักดิ์มาคำนั้นก็คือพี่ใหญ่ แห่งหมู่จำแป ท่านน้องอีกสองท่านก็คือท่านนิรันดร์จันแท้ท่านนายกอบตให้ผาท่านสจพิริยะ ตรงหน้าผู้วิกฤตท่านประธานสภาอบจแม่ฮ่องสอน อยู่กันมาตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอเอ่ยท่านพาดพิงท่านหน่อยนะครับว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้องเป็นอย่างที่ดีนะครับอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับบ้านของนายกสมศักดิ์นั้นถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของท่านทั้งสองท่าน เพราะท่านสมพงษ์ท่านเป็นคน ลำปางอยู่ห้างฉัตร ท่านผอ.มานพพี่ผมอีกคนหนึ่งก็คือท่านเป็นคนพื้นเพแล้วก็คือเป็นคนแม่เสลียง มาปักหลักปักฐานอยู่ที่ บ้านผาบ่องแต่ในชีวิตราชการของท่านทางท่านนั้น ท่านอยู่กับหมู่จำแปมาตลอดนะครับ ท่านมานพคงแก้วเนี่ยจะเห็นมาจากวิดีทัศน์ที่เราดูแล้วครับท่านก็เป็น ครูที่อยู่ทางเพชรบุรีก่อนนะครับเป็นครูน้อยเป็นครูใหญ่ แล้วก็มารับราชการที่ตำบลของผมนั้น นะครับพระบงอนท่านอยู่12 ปีนะครับแม่สงา7 ปีหมู่จำแป หมู่จำแปอีก เอาหมู่จำแป7แม่สงา4 ปีนั่นคือความผูกพัน สิ่งหนึ่งที่สะท้อนผมในวันนี้ก็คือผมมีความรู้สึกอยู่2อย่างหนึ่งก็คือความรู้สึกที่ใจหาย เจอกันทุกวันนะครับ ท่านอยู่ผาบอง ท่านเดินทางมารับราชการที่หมู่จำแปทุกวัน นะครับบ้านคือที่พักผ่อนแต่ที่ทำงานนั้น อยู่หมู่จำแป ผมศรัทธาในทั้งสองท่านก็คือ ท่านเป็นผู้บริหารที่คิดนอกกรอบ นะครับ บริหารบนความขาดแคลนเพื่อให้องค์กรนั้น เดินไปได้ เพราะหลักการบริหารนั่นก็คือเราต้องบริหารบนความขาดแคลนแล้วให้บรรลุวัตถุประสงค์ หลายท่านมองว่าเอ๊ะถ้าเจอสมศักดิ์ น้ำมันคำนายกอบตแปดต้องเจอสมพงษ์ต้องเจอเพื่อนมานพ นะครับ คือบางครั้งในการเป็นผู้บริหารขององค์กรหรือว่าเป็นผู้บริการของโรงเรียนนั้นมันมีภารกิจที่หนักมาก นะครับ ผู้สอนผู้ปฏิบัติงานนั้นเราสอนเฉพาะด้านหรือว่าเราสอน ในห้องเรียน แต่ผู้บริหารนั้นเราต้องบริหารบนความขาดแคลนนะครับ บางครั้งเรามีความขาดแคลน สิ่งหนึ่งที่ต้องแสวงหาก็คือบูรณาการร่วมกัน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมในฐานะที่เป็น น้องได้ดูมาตลอดนะครับท่านสมพงษ์ท่านมานพเนี่ย นะครับหนึ่งท่านก็เป็นนอกจากเป็นผู้บริหารโรงเรียนแล้วเป็นประธานกลุ่มหมอจำแป่ภูผาดีราวลี นะครับบางหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ท่านผู้ปฏิบัติก็คือผู้สอนหรือว่าผู้ปฏิบัติงานนั้นมีความขาดแคลนพอ เราจะทำกิจกรรมตรงนี้นะแต่เราจะขาดแคลนอยู่ นะครับท่านก็รับปากไม่เป็นไรเดี๋ยวพอจะ หาให้ นั่นคือภารกิจ ทุกคน ครูผู้สอนทุกคนกลับบ้าน 4:30 น 5 โมงเย็นนะครับแต่ท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับท่านผอ.นพนะท่านผอ.สมพงษ์เนี่ยท่านไม่กลับนะครับ หลายท่านบอกมีความตั้งข้อสังเกตว่าทำไมวันหนึ่งเห็นก็อยู่ที่บ้านนายกบ้านกำนัน ทุกอย่างก็คือภารกิจทุกอย่างนั้นเราจะทำให้บนความขาดแคลนให้สำเร็จรุ่งโรจน์การประสงค์นั่นคือแบบอย่างที่ดีที่สุด ที่พี่ผมสองคนมีให้ ส่วนที่สองนะครับท่านโครงการมานพนั้น ท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมนับถือ เป็นคนหนึ่งที่ตำหนินายกมงกุฎแปรได้นะครับอยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้องแม้เราเป็นคนที่ต่างมาต่างถิ่นต่างที่แต่ผมก็ให้เกียรติท่านในฐานะที่ว่าท่านเป็นผู้บริหารที่มีความหนักแน่น นะครับพร่ำสอนตลอดเวลา นะครับหลายอย่างที่ท่านสอน ให้โอกาสมานะครับผมก็คุยกับท่านมานพว่า หมอจำแปของเรานั้นอยู่ด้วยกันมา ผมเป็นนายกอบตที่ยาวนานมากที่สุดนะครับพี่น้องจำแปทุกคนเรียกให้มาทำงานถึง7 สมัยอยู่กับท่านผอ.โรงเรียนมาหลายท่าน อยู่ด้วยกันมาร่วมสู้ร่วมฝ่ากันสิ่งที่ผมตรัสวันนี้ผมพูดแทนพี่น้องจำแปของเราทุกคนนะครับว่า โรงเรียนจำแปของเรานั้นเป็นเมื่อก่อนนั้น เราเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนไม่มีอาคารสถานที่ หลายอย่างขาดแคลนแต่ท่านสองท่านนั้นนะครับผมเอ่ยถึงท่านหนึ่งเลยว่า ท่านไม่ใช่คนบ้านผมไม่ใช่คนหนองแปสิ่งที่ท่านทำมานี่เราสังเกตตลอดนะครับว่าจากโรงเรียนไม้เก่าๆเป็นโรงเรียนตึก จากถนนที่เป็นดินก็เป็นถนนที่เป็นคอนกรีตขึ้นมา วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับ นักเรียน ผู้ปกครองหรือพี่น้องคนหนองแปที่มา สัมผัสกับโรงเรียนนี้ วันนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งผมรู้สึกใจหายแต่มันเป็นวิถีทางการที่เราวันหนึ่งต้องเกษียณราชการไปเป็นวิถีทางการ นะครับสิ่งไหนนะครับท่านผอ.มนพ สิ่งไหนที่ผมมี นะครับ วันนี้ไม่ต้องให้ผมนะครับผมเนื่องจากพี่เป็นพี่ผม ผมจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในเมืองจำแป่บ้านผมนะครับ ทั้ง9หมู่บ้านที่เรานับถือคือเจ้าบ้านเจ้าเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแม่ฮ่องสอนก็คือมีพระธาตุดอยกองมู ฐานศาลเจ้าพ่อมือเหล็ก เจ้าเมืองแผ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยคือพระสยามเทวราชนั้น ผมขอนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยถึงเนี่ย ดลบันดาลให้กับ ท่านสมพงษ์โน่งชัยพี่ผมพี่ใหญ่ผมแล้วก็ท่านมานพ พี่รองผมนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะชีวิตหลังเกษียณนั้นเราจะขออย่างเดียวก็คือ มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งท่านมานพท่านสมพงษ์และครอบครัว ขอบคุณมากครับ ด้วยความเคารพ
ครับผมโอกาสนี้นะครับขอ เชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้อำนวยการมานพคงแก้วนะครับ แล้ว นะครับโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมอกจำแป่นะครับท่านนายกสมศักดิ์นมัคคันมาณโอกาสนี้ด้วย
ท่านผอ.มานพคงแก้วนะคะ ก็ขอสวัสดีแขก ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รู้สึกวันนี้ใจหายนะคะจากที่อยู่แล้วก็ เห็นกันตลอดนะคะ พอดีท่านผอ.นี้ยอมรับน้ำใจ เป็นกันเองนะคะนับถือไม่ได้ขอไม่ว่าจะประสานมาเรื่องใดนะคะเหมือนท่านนายกว่า ท่านจะให้ความร่วมมือทุกอย่างรวมถึงตลอดจนเจ้าหน้าที่และก็บุคลากรทุกท่านที่ ในสถานที่การศึกษาแห่งนี้นะคะบางครั้งก็ขอความร่วมมือมาก็เกรงใจท่านผอ.เหมือนกันนะคะแล้วก็เกรงใจ คุณครูบุคลากรด้วยนะคะ บางครั้งก็รู้สึก ใจหายเนาะแล้วก็ ขอบคุณนะคะยังไงก็จาก ท่านก็นับถือเหมือนพี่ชายนะคะมีอะไรจะปรึกษาหารือท่านตลอดจากผู้หญิงที่อยู่ในครัวนะคะ ศึกษาท่านตลอดจากผู้หญิงที่อยู่ในครัวก็ก้าวขึ้นมาเป็นสจเขตตำบลหมอกจำแปและก็ห้วยผาแล้วก็ตำแหน่งปัจจุบันก็คือเป็นกำนันหญิงคนแรกของตำบลหมอกจำแปนะคะรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะยอมรับนับถือมากเลยนะคะยังไงก็ ถึงแม้ว่าท่านเกษียณไปนะคะยังไงก็ ความเป็นพี่เป็นน้องของเราก็ยังอยู่นะคะท่านผอ.ยังไงก็แวะมาเยี่ยมเยือนบ้านหมอกจำแปบ้างก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็คงไม่มีอะไรค่ะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผอ.มานพคงแก้วนะคะพร้อมครอบครัวนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะและมีความสุข ในชีวิตวัยเกษียณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวัน ที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ